Simple Harmonic สิ่งนั้นคืออะไร ต้องหาคำตอบ
การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุกลับไปกลับมาทางเดิมผ่านตำแหน่งสมดุลนะครับ โดยมีขนาดของการกระจัดสูงสุดคงตัวเรียกว่า Amplitude ช่วงเวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบเรียกว่าคาบ และจำนวนรอบที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งวินาทีเรียกว่าความถี่ ยกตัวอย่างการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ เช่นการสั่นของสปริง การแกว่งของลูกตุ้ม หรือแม้กระทั่งการแกว่งของชิงช้านะครับ